แม่ค้าคะวันนี้เปิดร้านอีกแล้วเหรอคะ
สวัสดีค่ะวันนี้พี่ค่ะจะมาแนะนำค่ะนี้ค่ะก็จะ
เดี๋ยวแม่ค้า นี่ชุดเดิมหรือเปล่าคะ
อืมชื่อเดิมค่ะ
ในหันหลังสิคะ <laughs> กลับข้างเสื้อทำไมคะแม่ค้า
จ้าหนูคนละวันปลาให้หนูทำอ่ะ
เฮ้ยอ่า
ค่ะก็จะเป็นอันนี้ ไมโลค่ะ
เค้กอะไรคะ
เค้กไมโล
เขาเรียกว่าเค้กโรลค่ะไม่ใช่ไมโลค่ะ
เค้กโร ก็จะมีเค้กโรอีกสอง ก็จะมีไอศครีมของโปรดของใครก็ไม่รู้
ครับป้าป้า
จ้า ของโปรดของคุณปลา นี่ค่ะ มียอดด้วยโอ้โห
อืมเดี๋ยวมากินกันนะอ่ามีอะไรอีกคะ
อ๋อแล้วพี่ลูกค้ามารอนานแล้วนะ
แม่ค้าอย่าเพิ่งกินเองค่ะ นี่ลูกค้าสายขี่ม้ามาจากเมืองไกลเลยนะคะเอาไปไหนแล้วอ่ะ
เปล่าลูกค้าคือกวางมีชีวิตแล้วก็จะมีนี่
อ่ามีอะไรต่อคะ
ลูกค้าคือกวาง
ก็จะมี
ช็อกโกแลตค่ะเอามาละลายก็ได้นะคะ ก็จะมีขนมปัง
เอามาละลายทำช็อกโกแลตบูมนะลูกนะ
เสร็จหรือยังครับ ผมรอนานแล้วนะ
แม่ค้า
ก็จะมีอันนี้
ไอติมถ้วย
เห็นไหมบอกแล้วของตกแต่งเอามาเลยหอมเซ็ตหยุดแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะ
ให้ดูการ์ตูนเรื่องหนึ่งตอนใหญ่
เออค่ะอ่ะ
พอขายเสร็จอะคุยปะ โอเคปะ
อืม
คราวนี้แต่ให้พี่โคไอเรื่องว่าพี่โคไออยากเอาเรื่องอะไรโอเคปะ
ได้ได้ค่ะ
มาหนูเลือกเอง
อ่ะแม่ค้าขายต่อสิคะมีอะไรต่ออีกคะ
ก็จะเป็นแบ็คเก็ตรสสตรอ
บิสกิตค่ะบิสกิต
บิสกิตรสช็อก
รสอะไรคะสตรอเบอรี่อะ
สตรอเบอรี่
รสช็อกโกแลต นั่นรสช็อกโกแลตนะ
สตรอเบอรี่ไหมฮะ
สตรอเบอรี่ค่ะนะคะแล้วก็จะมีรส
ไม่นั่น
รสช็อกช็อกโกแลตขาว
รสช็อกโกแลต
อืม มีอะไรอีกคะ
ก็จะมี
น้ำพิมพ์ที่ช็อกโก
ไอศครีมอีกอันหนึ่งของโปรดของ ปลาปลาค่ะ
แลตคือใครอ่ะ
ปลาปลาพ่อหนูไง เออนะคะ อุ้ย
อุ้ยพร้อมขายยังคะ
นี่ อันนี้
โอ้มีเค้กกลมด้วยคะ
เค้กกลมใส่ลงไปในพวกเดียวกับช็อกโกแลตวางทับลงไปเลยค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีอันนี้อันนี้อันนี้ เป็นช้อนส้อมค่ะ
อือหือ
ก็จะมีซอสช็อกโกแลตแล้วก็จะมีจานรองแล้วก็ช็อกโกแลตสองอัน
อ่ะ
และนี่คือเค้กกลมแบบรุ่นใหม่นะครับ
แท่งๆแบบนี้ แล้วก็
มีแค่ ไม่กี่ชิ้นนะครับ
ช้อนอีกอันนึงอันใหญ่ค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้ค่ะ
แล้วนี่ก็คือ นี่คืออะไร
คืออะไรคะ
นะคะ
อะเนาะ
ช็อกโกแลตชิ้นอืม
ช็อกโกแลตชิ้น
อ่ะเปิดร้านขายได้ยังคะ
นะคะนี่ก็เปิดร้านค่ะ
คือครีมอร่อยอร่อย
ลูกค้าคะลูกค้ามาซื้อได้เลยค่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน
ทำไมหนูต้องเป็นคนขายหนูอยากเป็นคนซื้อมั่ง
พี่อายุจับเจอแม่
เอ้าจริงเหรอ หนูเป็นคนขายเก่งแล้วลูก
ร้าน
หนูขายได้เก่งดีอ่ะ อ่ะคนคนซื้อมาซื้อแล้วลูกค้า
ไม่ถ้าเกิดจัดมันต้องจัดนานนะ
อืม
ถ้าเกิดจัดมันต้องจัดนานเปลี่ยนคนกันได้เปล่า
อ่าแล้วครูไม่น่าจะได้ดูการ์ตูนอ่ะอ่าเดี๋ยวไม่ดูละ
ไม่ก็สลับคนกันไงก็ได้ดู
อ่าได้ได้
สลับคนได้ดูหรือเปล่า
ได้ได้
สลับคนก็ได้ดู
ไหนละเมนูอาหาร
อ้าว